เลยครับเซตนะครับเป็นคู่หูเลยมีคีมและ gripper นะครับนะมาในเซตเดียวกันเลย และสีเนี่ยเข้ากันมากเลยนะครับ gripper สีเหลืองคีมก็สีเหลืองนะครับเซตเนี่ยน่าใช้นะครับในราคาแค่ 290 บาทเองนะตัวนี้นะครับมีสีให้เลือกเลยตั้งแต่สีส้ม สีเทานะครับ สีเหลือง สีเขียวนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน สีแดงนะน่าใช้ทุกสีเลย ตัวนี้จะมาในรูปแบบของคีมนะครับ ตัวคีมเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้ว มีสาย safety นะครับมาแล้วสามารถนะครับทางห่วง split ring ได้ ย้ำตะกั่วได้ ปลดปลาก็ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีตัวล็อกให้ด้วย ตัดสาย PE ได้ด้วยนะเออน่าใช้มากด้ามจับตัวนี้เป็นยาง ตัว body ของคีมนะครับ เป็นสีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นคีมสแตนเลสนะครับ กันสนิมด้วย แล้วก็ตัว gripper นะครับ gripper ก็จะมาในเวอร์ชั่นของสีเหลือง อันนี้น้าไทยยกตัวอย่างสีเหลืองนะครับ น่าใช้เลยทีเดียว มีโลโก้แปะอยู่ตรงนี้ด้วยนะ น่าใช้เลย แล้วก็ตัวด้ามจับนะครับ เป็นยางกันลื่นด้วย มีสาย safety พร้อมใช้งาน เซตนี้นะครับ 290 บาทเท่านั้นเอง ใครอยากได้นะครับ เป็นเซตเดียวกันสีเดียวกันนะ จัดได้เลยนะครับ ในตะกร้า ฝากด้วยกับเซตนะครับคีม gripper แบบนี้นะ มีไม่เยอะ มีอยู่แค่นี้นะครับ เจอกันในตะกร้าแน่นอน ขอบคุณครับ